เนี่ยฮะร้านไก่คิงกี้ครับ เราได้สองตัวแล้วนะ นี่เป็นตัวที่สาม
อ่า อ่า
ไก่ย่าง
ไก่เท่าไหร่ครับ
ตัวจักบาท
มื้อนี้ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบบอกครับ
ตัวใหญ่
แสบบอกครับ
แซ่บ
อุ้ยแต่ว่าแสบขึ้นเนาะ
เอาเลยเอาตัวนั้นแหละครับเอาตัวนั้นแหละเอาตัวนั้นเลยเอาเอาตัวข้างหลังก็ได้ครับตัวข้างหลัง
วาเลนวาเลนวาเลนเด้อ ตัวไหนแสบกว่าหมูสองตัวนี่
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ฮะ
เอาตัวใหญ่แล้วเอาตัวใหญ่ใหญ่แล้วเอานั้นนั้นของแท้
เออยายละนั่นละอืม เพราะตัวนี้คือสีเครื่องมาร์กหลายกว่าเนาะ <laughs> ผงชูรสสีหลายกว่าจังหน่อยมันเลยนัว
ซับนำบ่ค่ะ
สับเลยครับผม
สามเลยครับ
โอนไหนบอครับ
ได้จ้ะ
โอเค
โอเค
สาวน้อยไปเที่ยวพัทยาในกันบอ ไปไหมลูกนี่มูหลายจังหวัดนี่เบื้องข้างหลังติละนี่
<laughs>
เพื่อนเยอะจังหวัดนี่เห็นไหมข้างหลังเพื่อนเยอะ
เฮ้ยเพื่อนทักทายเพื่อนหน่อยแล้ว
สวัสดีน้องหน่อยติละเออยังไงเรา
เออเปิดกระจกเอ้ย
เราได้ไก่เป็นตัวที่สามนะครับเราซื้อทั้งหมดสามแบบ
ร้านที่สามตัวที่สามนะ
อันนี้ชื่อร้านอะไรดีครับให้ตั้งชื่อให้ไหม น้องอะไรดีน้องตั้งชื่อน้องอะไรดีลูก
นี่ไงร้านป้ายร้านข้างหน้านี่
อ่า
<laughs> โอเค
วันนี้